สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Facebook Application ครับหลายๆคนเบื่อกันมากเลยกับโฆษณาต่างๆ เยอะแยะมากมายมหาศาลที่ขึ้นมาใน Facebook ครับแต่คุณผู้ชมทราบความจริงอะไรบางอย่างไหมครับ เดี๋ยววันนี้เท็ดดี้จะมาบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาบน Facebook ให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับ อันดับแรกครับให้คุณผู้ชมทำตามเท็ดดี้บอกตรงนี้ก่อนนะฮะ โดยการที่เข้า Facebook ของคุณผู้ชม แล้วมาคลิกตรงขีด 3 ขีดที่อยู่ในส่วนของหน้าแรกนะครับและหลังจากแตะเข้าไปตรงนี้แล้วเนาะให้คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นมานะฮะมาที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ครับนี่ฮะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ เมื่อแตะเข้าไปฮะให้คุณผู้ชมมาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับพอแตะที่การตั้งค่าเสร็จแล้วเนาะจากนี้ครับ คุณผู้ชมค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะฮะเลื่อนขึ้นมาจ้าเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาจนกระทั่งถึงกับคำว่าโฆษณาตรงนี้ครับนี่ฮะนี่ ไอ้คำว่าโฆษณาตรงนี้นะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือ การกำหนดลักษณะโฆษณาของเราครับ มันคืออะไรยังไง เข้าไปดูกันหน่อยครับ โชว์เข้าไปฮะ เมื่อเข้ามาดูเจ้าตรงนี้ครับ คุณผู้ชมจะเจอกับการกำหนดรูปแบบโฆษณาต่างๆ ที่เราสนใจครับนี่ฮะความสนใจของคุณเอามาบังอีกเจ้านี่ ความสนใจของคุณครับ Facebook ให้คุณผู้ชมมีโอกาสในการเลือกว่าคุณผู้ชมนะชอบอะไร ชอบสุนัขชอบฟุตบอล ชอบอะไรก็มาเลือกตรงนี้ครับผมเนี่ยฮะเช่นชอบชุดเดรส หรือว่าจะมาเลือกดูในโฆษณาตรงนี้ทั้งหมดก็ได้ครับ หรือจะมาเลือกตั้งค่าโฆษณา หรือจะซ่อนรูปแบบโฆษณาต่างๆ ตรงนี้ก็ได้ เช่น เราดูความสนใจของเราทั้งหมดนะครับ เช่นเราสนใจเกี่ยวกับอะไร เราสนใจเกี่ยวกับนี่ฮะรูปแบบต่างๆ เมื่อเราแตะเข้ามาครับ ก็จะมีให้คุณผู้ชมเลือกมากมายเลยฮะ จะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ธุรกิจห้างสรรพสินค้า นู่นนี่นั่นก็มีคุณผู้ชมเลือกเยอะแยะเลยครับ จากนั้นฮะ หรือคุณผู้ชมจะเลือกซ่อนหัวข้อโฆษณาบางอย่างก็ได้ที่เราไม่ชอบ เฮ้ย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉันไม่ชอบเลยแบบนี้ฮะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะซ่อนในหมวดของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ 6 เดือน 1 ปี หรืออย่ามาให้เห็นกันอีกเลย เพราะฉันไม่ชอบดื่ม ฉันชอบทาเอา ทาเอาสะใจกว่าแสบด้วยไม่เมาด้วยแบบนี้ฮะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเท็ดดี้บอกอะไรวะ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ โฆษณาต่างๆที่มันขึ้นมาครับผม คุณผู้ชมไม่สามารถทำให้มันลดน้อยลงไปได้ครับ มันบอกว่ามันจะขึ้นวันละ 10 ครั้ง มันก็จะขึ้นวันละ10 ครั้งโดยไม่แคร์ว่าคุณผู้ชมจะอยากดูหรือไม่อยากดูครับ แต่ในขณะที่การที่มาเลือกโฆษณาที่เราสนใจตรงนี้ครับ เช่นเราเลือกว่าเฮ้ยฉันน่ะชอบดูฟุตบอลมากเลยนะ ชอบดูฟุตบอลเลือกดูฟุตบอลโฆษณา 10 ครั้งที่มันขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาเกี่ยวกับฟุตบอลไงครับคุณผู้ชมฮะแต่หากครับผม หากคุณผู้ชมไม่ได้เลือกฟุตบอลมันก็อาจจะเลือกมาเป็นสุนัขการออกกำลังกายยานยนต์ธุรกิจอื่นๆมากมายขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเรื่องธุรกิจพวกนี้เลยครับแต่คุณผู้ชมเฮ้ยบอกว่า เฮ้ยถ้ามันมีแต่ฟุตบอลขึ้นมานะ ฉันก็โอเคนะฉันก็อยากจะดูเจ้าการตั้งค่าโฆษณาหรือการกำหนดลักษณะโฆษณาเหล่านี้ครับ เพียงแค่กำหนดลักษณะโฆษณาให้ตรงกับที่คุณผู้ชมต้องการจะดูหรือมีความสนใจเท่านั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าโฆษณานั้นจะลดน้อยลงแต่อย่างใดครับ เราอาจจะแบบเฮ้ยก็ยังดีอ่ะมีฟุตบอลมาให้ดูอ่ะดีกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ขายยาปลุกผมปลุกหนวดน่ารำคาญมากก็สามารถมาตั้งค่าได้ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะในหัวข้ออื่นก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ง่ายๆเลยครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel